พี่สาวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหน
จากแคนาดาค่ะ
มาจากแคนาดาเหรอ มากี่วัน
มาสิบวันค่ะ
มาสิบวัน พี่เนี่ยมา
ค่ะ
ได้แค่สิบวัน
ค่ะ ได้สิบวัน
อืมแล้วก็จะกลับไปที่อยู่ที่แคนาดา
ใช่ค่ะ
ที่เอามาเนี่ย มันไม่ใช่ทอง คือมันแปลกมากอะนะครับ จะไม่ใช่ทองของเมืองไทยเลย
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ ได้มายังไงครับ
เขามาจำนำค่ะ
ที่ที่นู่นเขาก็จำนำเหมือนกัน
ก็ส่วนตัวค่ะ
อ๋อ ส่วนตัวการจำนำ
ค่ะ
แล้วก็หลุดแล้ว
ค่ะ
ใช้ระยะเวลากี่กี่วันถึงจะหลุด
โอ้นี่ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ เขาไม่มาเอาค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห ยี่สิบกว่าปีไม่มาเอานะครับ
ค่ะ
ก็สมควรหลุดแล้วนะ แบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โอ้ให้ระยะเวลาแสน
แต่เราขาดทุนค่ะ
แต่เราขาดทุน
เพราะว่าเขาเหมือนเขายืมเงินเรานะคะ
เหมือนเขายืมเงินเราไป
แล้วเราช่วยเขาค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันคือทองอ่ะทำไมกล้ารับอ่ะครับ
ก็ดูมันทอง
ดูมันสีทอง ถ้าไม่
แล้วก็เราเชื่อเขาด้วยค่ะ
เชื่อเขาด้วย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
คุณพี่ไปอยู่ที่นู่นกี่ปีแล้วครับ
สามสิบค่ะ
แคนาดานะ
ค่ะ
อยู่สามสิบปีแล้ว ตั้งแต่เป็นสาวเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
โห แล้วมีครอบครัวอยู่ที่นั่น
มีค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ถ้าถ้ามันไม่ใช่ทองไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่านะครับ
ค่ะ
ประเมินในใจไหมว่าได้กี่บาท เอาจริงๆจากใจเลยถ้ามาเนี่ยถ้ามันขายได้อะ
ถ้า อ่าถ้ามันขายได้ประมาณหมื่นนึงก็ happy แล้วค่ะ
หมื่นหนึ่งก็ happy แล้ว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาเขายืมคุณพี่ไปเท่าไหร่พี่ถึงต้องการหมื่นหนึ่ง
เขาถ้าเป็นเงินของที่นั่นเป็นเจ็ดพันนะคะ
เอาอย่างนี้ยี่สิบสามคูณด้วยเจ็ดพันณ
ค่ะ
เวลาย้อนหลังไป
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปี โอ้โห แสนหกเลยนะ
ค่ะ
นี่ใจดีมากแล้วจะมาเอาหมื่นหนึ่งกับผมเหรอ
เพราะเพราะพี่บอกว่าเออบอกว่าทองมันใช่ไหมมันไม่ใช่แบบทองไทยใช่ไหม
ไม่ใช่แบบทองไทยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าใช่ทองหรือเปล่า เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยนะครับ
ได้ ค่ะ
จะสีเนี่ยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ สีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนทองไทยนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับ สัญลักษณ์ก็แปลกๆนะ ไม่ได้เขียน สิบแปด เค เจ็ดห้าศูนย์ อะไรไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวย่อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นงานสั่งทำนะเนี่ย
ค่ะ
นะครับ นะครับ แบบนี้
ค่ะ
อืม สีคล้ายๆนาคนะครับ สีคล้ายๆนาคเลยนะครับ หรือว่าเป็น rose gold pink gold นะครับ ไปเอ็กซเรย์กันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
คุณพี่ครับนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวชิ้นแรกเลยชิ้นใหญ่นี้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เพื่อนจำนำนะครับ ยอดเท่าไหร่นะที่เราคิดเมื่อกี้หนึ่งแสนหกหมื่นเลยนะนะครับ โอ้โห แล้วมาบอกว่าจะเอาหนึ่งหมื่นนี่ มันเป็น
ก็ อยากได้มากกว่านั้นนะแต่
มันเป็นยังไง เดี๋ยวได้มากกว่านั้นแต่หวังไว้น้อยๆถูกต้องไหม
ค่ะ
โอเค เป็นคนหวังน้อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนหวังน้อยจะสมหวังนะ ถ้าหวังมากมันจะผิดหวังนะ นะ
สาธุ ค่ะ
<laughs> เราก็จะมีนะครับการเอ็กซเรย์นะครับทั้งหมดนะครับมีทั้งเอ็กซเรย์ทองคำแล้วก็เราสามารถตรวจเพชรพลอยได้ด้วยนะครับที่นี่นะครับนี่สามารถตรวจพลอยได้ด้วยนะครับเรามีนะครับบริการทุกอย่างเลยมาดูทองกันก่อนนะครับ
ค่ะ
จากกราฟขึ้นมานะครับจะมีทองแดงค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ออกมาแล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
นี่คือทอง สี่สิบห้าถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
นะครับมีทองแดงอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเงินอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือองค์ประกอบของทองแน่นอนนะครับแต่ถ้าบ้านเราอาจเปอร์เซ็นต์นี้นะครับบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี้นะครับบ้านเราจะเรียกว่านาคนะครับคุณพี่นะครับบ้านเราจะเรียกว่านาคเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่าอันเนี้ย ทองประเทศอะไรแถบไหนบอกผมหน่อย
เอ่อ South America ค่ะ
South America
ค่ะ
South America นี่อเมริกาใต้
อเมริกาใต้ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะเอ็กซเรย์ไปเรื่อยๆนะขอให้เป็นทองทุกชิ้นนะครับ
ค่ะ
ตอนที่มาแล้วก็ถึงขั้นตอนเอ็กซเรย์คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างที่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ย สามารถขายได้
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
ดีใจอันดับแรกแล้วนะ
ค่ะ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์ของประเทศอเมริกาแถบอเมริกาใต้นะครับจะอยู่ที่ใช้ทองอยู่ที่ประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์ จะเรียกว่า สิบ เค สิบเอ็ด เค นะครับ สิบ เค สิบเอ็ด เค เพื่อเกิดความแข็งจะไม่เหลืองมากเหมือนทองไทยนะครับจะไม่เหลืองมากเหมือนทองไทยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามารถนะครับขายหลอมรวมกันได้หมดนะครับ มีอยากได้ชิ้นไหนกลับคืนเป็นที่ระลึกไว้สำหรับเพื่อนบ้างไหม
เออ
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยเพราะเขาเพราะเขาเอาไปแสนหกถ้าแสนหกตอนนั้นถือว่าเยอะนะ
เยอะ
ยี่สิบปีที่แล้วถือว่าเยอะนะครับพี่
ใช่
เยอะมาก ผมพูดถึงว่ามันเยอะมากเลยที่พี่กล้าให้เขาไปนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทงั้นเรามาตามกันว่าเราจะ มีภารกิจหนึ่งแสนหกหมื่นบาทจะเกินหรือเปล่านะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะ
ค่ะ
นะครับเหนื่อยแน่ๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรคิดว่าได้หนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอครับ ถ้าผม
<laughs> หวังน้อย
ถ้าถ้าผมซื้อเหมาตอนนี้สามหมื่นไม่ไม่ขายเนาะ ไม่ขายไม่ขายผมแซวเล่นนะไม่ได้ซื้อนะครับก็คือแค่แซวเล่นเดี๋ยวดำเนินการต่อให้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวประเมินให้ก่อนว่าจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับยังไม่มีการซื้อขายยังไม่มีการหลอมทั้งสิ้นนะครับประเมินให้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ประเมินของคุณพี่ออกมาแล้วนะครับประเมินออกมาแบบว่า อาจจะ ใกล้เคียงนะครับอาจจะใกล้เคียง หนึ่งแสนบาทขึ้นไปโอเคไหมครับ
โอ้ว้าวถามจริง
จริง
ถามจริง
พูดจริงครับพูดจริงครับ
ว้าว
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่อยู่ที่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ที่ผมนะ
ค่ะ
งั้นเราไปลุยกันว่าจะเกินหนึ่งแสนบาทไปเท่าไหร่
โอเคค่ะ
นะครับ
หวังหมื่นเลยนะ ว้าว
จากแคนาดานะครับ เหนื่อยแน่ๆวันนี้อะไรนะครับ
คุณแม่จะวิ่งรอบร้านแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราได้นำสปริงออกแล้วนะครับทุกอย่างคืนนะครับ
ค่ะ
ไปไปดูน้ำหนักก่อนหลอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปึ๊บ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดหกเจ็ด กรัม ถือไปที่จุดหลอมได้เลยครับ
ค่ะ ได้ทองกลับบ้านเป็นบาท
<laughs> เชิญครับ เริ่มแล้วนะครับ ทองจากอเมริกาใต้นะครับ
อืม
ลักษณะเหมือนนาคเลยนะครับนะครับเปอร์เซ็นต์เป็นนาคของเมืองไทยเลยนะครับ มีองค์ประกอบของทองแดงค่อนข้างสูงนะครับ
ห้า
จะละลายช้าหน่อยนะครับ
สองจุดห้า ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
พี่สาวดูผ่านกระจกอยู่นะครับ พี่สาวครับตอนหลอมเห็นหลอมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ ก็
เสียดายไหม
ไม่เสียดายนะ
ไม่เสียดายนะ
เพราะว่าเก็บไว้
เก็บรอเขามาเอาคืนนานแล้ว
ใช่แล้วก็ไม่มาเอา
<laughs>
แล้วก็เออ เอามาหลอมสิ
โอเคใกล้เทแล้วนะครับ
ค่ะ
ดูนะครับ
เออไม่ใช่
ว้าวออกมาดีเลยครับ จริงนะครับ
อืม
อืมก็ถึงกระบวนการที่หลอมเสร็จแล้วคุณพี่ลองจับดูครับ มันเหมือนทองไหม
แล้วมันน้อยเนาะ สีทองแต่แบบว่าไม่เหลืองแบบทองไทยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สีทองนะครับจะปนไปด้วยเงินแล้วก็ทองแดงค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องเอาไปสกัดก่อนนี่ผมก็ลุ้นไม่ต่างจากพี่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ค่ะ สาธุ
สาธุด้วยมาแล้วครับ เปอร์เซ็นต์นะครับรวมอยู่ที่ทองคำ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ทองแดง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เงินอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีสีสังกะสีนะครับปนเปื้อนอยู่เล็กน้อย
ค่ะ ก็ใช้ได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ใช้ได้ใช่ไหม
ดีเยี่ยมเลยครับ ดีเยี่ยมเลย กูดเลยครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันครับคุณพี่เชิญครับ
ค่ะ
ช่วยลุ้นคุณพี่จับดูก่อน
มันคือ มันมีหลายอย่างรวมพี่
ใช่ใช่
มันไม่ค่อยเหลือง
สีจะไม่ค่อยเหมือนทองนะครับเพราะว่าทองพวกนี้นะครับ จะเรียกว่ามีทองแดงนะครับสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนไทยจะเรียกว่านาคนะครับมีองค์ประกอบของทองแดงผสมกับทองเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยแปดกรัม เหลือเท่าเดิมเลยนะ นะครับหนึ่งร้อยแปดกรัมนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตอนที่เห็นการหลอมทุกกระบวนการมาถึงตอนเนี้ย คุณพี่
ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกไงบ้างตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช่
เหมือนดูในคลิปไหมครับ
เหมือนค่ะ
เหมือนเลยตื่นเต้นกว่าไหม
ค่ะ ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า
ค่ะ
ยอมให้ผมถ่ายทำด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ผลออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ จริง
ว้าว
<laughs> จริง
พี่แอ๋ว
<laughs>
โอ้
ไม่ใช่หนึ่งหมื่นบาทที่คิดนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวถามก่อนทำไมทำไมคิดว่าจะได้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ค่ะ เพราะมันเป็นมันเราก็ไม่รู้เป็นทองแท้หรือเปล่า
อือหืออือหือ
อาจจะมีแท้บ้างไม่แท้บ้างไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลย แต่ก็ช่วยเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบ ค่ะ
<laughs> นะครับ โอเคนะครับ ยอดรวมที่ได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยบาทนะครับ ก็คิดตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็
ค่ะ
ถามพี่หน่อย มาเจอผมแล้วก็ทีมงานมาเจอที่เนี้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจรู้สึกว่าจริงใจค่ะ จริงใจแล้วก็แบบว่าให้ราคาดีค่ะ ไม่มีแบบถ้าถ้าถ้าเกิดพี่เอาไปที่อื่นนี่คงจะไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึขอบคุณพี่มากนะ
ค่ะ
ที่ให้ถ่ายทำแล้วก็มาหาผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาเจอผมตัวจริงเป็นไงบ้าง เหมือนเหมือนที่เห็นในสื่อไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนเสียงเหมือนเลยค่ะ
โอเคครับ
เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกค่ะ
เอาเหรอ เพิ่งเห็นผมครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะเหมือนเนี่ย
นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กลับแคนาดาวันไหนอย่าลืมคิดถึงกันนะ
โอ้ดีใจ ค่ะค่ะวันที่สิบสี่นี่ค่ะ
นะครับ โอเคครับ
ค่ะ
พี่ขอบคุณมากจากใจนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย
โอ้ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ทอง
เอาว้าว
ทองอเมริกาใต้
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ แต่ขาดทุนอีกหน่อย
ถ้าถ้ามีคนถ้าสมมุติว่าพี่อยากได้หมื่นหนึ่งถ้าสมมุติว่าพี่จะเอาไปขาย ถ้ามีคนให้ในราคาเจ็ดหมื่นเนี่ย ขายไหมคิดว่าตัวเองขายไหม
คิดว่าขายนะ
อืม
เออคิดว่าจะมานี่ดีกว่า มาดูก่อน
<laughs> ดูก่อน มาเช็คก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ